สวัสดีครับ ชื่อธราเทพสันทัศนโชคครับ ชื่อเล่นชื่อดำครับ พอดีคุณแม่เป็นคนแนะนำ คุณแม่เป็นครูสอนโยคะคุณหมออยู่แล้วด้วยครับ คุณแม่ก็เลยจองให้มาจัดฟันที่นี่ครับผม ได้มาเคลียร์ช่องปากดูแลฟันผุแล้วก็ได้จัดฟันครับ เดิมทีคุณพ่อคุณแม่เป็น คนไข้ของคลินิกนี้อยู่แล้วครับผม แล้วทีนี้ผมก็ได้เชื่อมั่นแล้วก็ดีใจที่ได้ทำคลินิกนี้ด้วยครับ คลินิกดูดีทันสมัยเครื่องมือเพียบพร้อมครับผม แล้วก็พนักงานบริการดีไปทุกอย่างเลยครับผม คุณหมอก็ทำไม่เจ็บด้วยครับ พึงพอใจมากๆเลยครับ ใช้ระยะเวลาสั้นครับ ปกติคนอื่นจัดนานผมจัดประมาณเกือบ 2 ปีแป๊บเดียวเองครับ ครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่มีปัญหาช่องปากหรือฟันผุนะครับ แนะนำที่ CDC คลินิกครับ เครื่องมือทันสมัย คุณหมอบริการดีครับ ขอบคุณมากนะครับ